สวัสดีครับ ผมหมอแคนแบงค์นะครับผมเมื่อในสีมาบอกวิธีการซ่อมแคนลิ้นมันบอเสมอกันลิ้นคือลิ้นลงนะครับผมอ่าหรือว่าลิ้นนอง ใส่ลมเบาๆมันสิโลเลโลเลโลเลนะครับมาเบิ่งคลิปนี้นะครับผมมาแคนตัวนี้นะครับผมเป็นเกรดฝึกหัดราคาพันห้ากำลังที่จัดส่งให้ลูกค้าแต่ว่าเจ้าของ ต้องได้มาซ่อมเองเพิ่งไปรับมาจากช่างอยู่ในบ้านต้องเอามาซ่อมเองเพราะว่าลิ้นมันขึ้นมันลงนะครับมาแต่งเสียงใหม่นะครับผมมันเป็นอย่างไรที่ขึ้นลิ้นลงอ่ามาลองเบิ่งลิ้นบ่เสมอกัน เนี่ย มันมีปัญหาเป่าไปโดนๆแค้นทุกคนต้องมีปัญหาแบบนี้ การลิ้นขึ้นลิ้นลง มันสิลงหน่อยสำใดขึ้นหลายสำใดนะครับผมมา มาเช็คกันเช็คจังใดตรงนี้เนี่ย เนี่ยเขาเอิ้นว่าไม้จิกไม้จิกไม้จิกขี้สูตรไม้จิกแค้นเนี่ยเนี่ยแล้วก็ไม้เสริม ในกรณีที่ใส่ไม้เสริมก็คือลิ้นมันบ่เสมอกันแฮงคือช่างเพิ่นน่ะเฮ็ดลิ้นบ่เสมอมาแต่แรกเด้อ่าแต่ว่าวิธีการเฮ็ดลิ้นอ่าลิ้นมันขึ้นมันลงนี่มันง่ายสำหรับ เฮานี่ แต่ว่ามันสิยากในกรณีที่ช่างเพิ่นเฮ็ดลิ้นบ่เสมอมาแต่แรกนะครับผมคันว่าลิ้นมันเสมอมาแต่แรกน่ะมันสิเฮ็ดง่ายใส่ลมดูดขึ้นก็ได้นะครับมันสิง่ายบ่ต้องใส่ไม้เสริมก็ได้นะครับสิมาบอกกรณีแบบนี้บ่ต้องใส่ไม้เสริมฝึกกันง่ายๆเฮ็ดกันง่ายๆเฮ็ดกันอยู่เรือนก็ได้ซ่อมแคนนะ ในกรณีที่เฮาบ่มี ไดร์เป่าผมเฮ็ดให้ขี้สูดละลาย ยามนี้แฮ่งเป็นอากาศหนาวนะครับน่ะดังไฟเลย นี่ลน ลนแคน ไฟดับพอดีครับพี่น้อง ก็เลยต้องมาใส่วิธีนี้กำลังจัดส่งให้ลูกค้านะครับ นะ ล้นจะน้อยเพราะว่ามัน ขี้สูตรมันละลายนะครับอ่ะใส่ไม้จิกลิ้นงัดลูกที่มันบออก นี่ลูกที่มัน มันขึ้นมันลงเนี่ย ลูกนี่น่าจะลง เนี่ย ถอดมาเบิ้ง จิกขี้สูตรออกนะครับจิกจังซี่เด้อ เนี่ยแค่นี้ดันลง ในกรณีที่มันลูกน้อยๆเนี่ยเขาต้องถอดคาออกอันนี้ผมมันเป็นลูกสูงนะครับพอได้งัดออกได้อยู่อ่าดันมาดันลงปุ๊บ ดันพอสำนึงเนี่ย ลูกนี่อันบ่องกดหูนี่จงไว้จะน้อยให้ลิ้นมันดันลงมานี่เขาบ่ต้องถอดลงมาสุดก็ได้นะครับหน้าเอามือกดปุ๊บ เป่าเบิ่งบัดนี้แนมเบิ่งซะก่อนตาแนมเบิ่ง มันลงหรือขึ้นนี่ เนี่ยลิ้นมันลงเนี่ยมันมูบนะครับลิ้นมันมูบมันจะมีเสียงโลเลโลเลเฮ็ดจังใดก็ได้ให้ลิ้นมันเสมอกัน อ่ามาลองเบิ่ง ห้ามใส่ไม้เสริมเด้ในกรณีแบบนี้ เพราะว่าหยังมันมีขี้ปึก เอาไม้เสริมไปงัดปึ๊บนี่ขี้ปึก อ่าว่าผิด <laughs> ขี้ปึกหลุดออก มันสิฟาว เพราะว่าหยังบางคนน่ะเพิ่นสับลิ้นมันสิมีหม้องห่างๆเฮาใส่ขี้ปึกนี่ ปึกให้มันเรียบ ให้มันสนิทบ่ให้ลมมันฟาวออก คันเฮาเอาไปงัดไปหยังบัดนี้ มันน่ะสิเบี้ยวแน่ลิ้นเบี้ยวแน่สำหรับมือใหม่ลิ้นเบี้ยวแน่ขี้ปึกออกเฮาบ่มีขี้ปึกสิไปลูบใหม่ นะครับ มันก็ยาก เอาลมเฮานี่ ง่ายๆเช็คเบิ่ง ลิ้นมันมันหนูบลง ดูดขึ้นลมขึ้นอ่ะ น่ะแนมเบิ่งเอามันขึ้นโพด เป่าลมค่อยๆ เป่าลง ใส่หูฟังพร้อม ให้ลิ้นมันเสมอกันเด้อ แนมเบิ่ง นะครับผมแนมเบิ่งทั้งสองฝั่งยังบ่เสมอ อ่าใกล้แล้ว บัดนี้ปัญหาที่สอง เฮาดูดเฮาแนมเบิ่งแล้ว ลิ้นมันเสมอกัน แต่ว่าต้องสังเกตรายละเอียด เนี่ย ปลายมันปลายลิ้นลิ้นนี่มันยังหมูบลงอยู่ปลายหมูบแน่กับบ่ได้ฮะต้องให้เสมอกันกริบเลยนะครับเสียงมันจังสิเสมอกันมาลองฟังไหม นี่มันยังมันยังหมูหมูอยู่อันนี้เป็นปัญหาของช่างแคนเพิ่นที่เฮ็ดลิ้นบ่เสมอมาแต่แรกแล้วก็ใส่ขี้ปึกๆลงไป แบบเนี้ยเขาต้องได้งัดลิ้นใส่ไม้เสริมแล้วเนี่ยมีตัวซอยเข้ามาแล้วเขาต้องปรับลิ้นเองปรับลิ้นเองปึ๊บ คันว่าลิ้นลิ้นมันบ่ห่างเขาก็บ่ต้องปึกใหม่คันลิ้นห่างหลายเขาก็ต้องปึกใหม่เฮ็ดให้เสียงมัน บ่ให้ลมมันฝ่าออกจากลิ้นนะครับผมขี้ปึก นะเอาแนมเบิ่งดีๆ อ่ามันยังขึ้นอยู่จะหน่อยเป่าลงดันดันลมลง นะครับประมาณนี้ นี่ก็พอใส่ได้แล้วเสียงก็สิบ่มีเสียงรบกวนวือวาวือวาแล้วแต่ว่าเป็นแบบเนี้ยเสียงมันยังบ่เสมอกันอยู่สำหรับผมนะ เสียงมันยังบ่นิ่งมันบ่เป่าขึ้นปื๊บเป่าขึ้นมันก็ปื๊บมันยังบ่เป็นเสียงเดียวกัน นะครับฟังเด้อ มันสิวือวาวือวาอยู่เนี่ยลิ้นบ่เสมอกัน มันเป็นการเฮ็ดลิ้นมาตั้งแต่นำเพิ่นนำช่างเพิ่นเป็นแคนมาแบบนี้สำหรับแคนดีๆมันสิเป่าเสมอกันกริบเลยมันอยู่ในการขูดลิ้นให้ลิ้นมันตรงเสมอกัน คลิปนี้ก็สิอาจเว้าหลายในจักหน่อยนะครับผมอาจสิเว้าเร็วแน่ก็อ่า เป็นความรู้นะครับผมนะเป็นความรู้เนาะอ่ะคลิปนี้นะครับเช็คเบิ่ง นะประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับบ่มีเสียงใส่ลมเบาๆมันสิบ่มีเสียงวือว่าวือว่าแล้ว ที่ว่ามันลิ้นนองโอ้ว่าวือว่าเฮายังบ่กดหูนี่มันสิวือว่า วือว่างงๆแงกๆเสียงหลายๆอย่างนะ ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจังไดดันเข้าบัดนี้ดันเข้าคอยดันเด้อระวังขี้สูดเนี่ย ระวังขี้สูดพร้อมขี้สูดที่ลิ้นนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เลยแหละ เอาน้ำจุ่มซะก่อนนี่น้ำจุ่มปึ๊บ น้ำจุ่มเรียบร้อยงัด อย่าให้ ขี้สูดติดลิ้น อันตรายขนาดจังหวะเอาเข้านี่นะคอยปึ๊บ บ่ เป่าเบิ่งบัดนี้ในตัวแคนมันสิมีเสียงวือวาบ่ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นะแต่ว่ากันยังบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหยัง มันต้องได้ปรับลิ้นใหม่ ผมก็คงสิบ่มานั่งปรับลิ้นอยู่หั่นนะครับเพราะว่าหยัง ผมเฮ็ดดวงใหม่ดีกว่าอันนี้เป็นแคนซ่อมเฮ็ดบ่ให้มันมีลิ้นขึ้นลิ้นลงก็พอแล้วนะครับสำหรับเกรดฝึกหัดนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม อันเช็คให้ก่อนเช็คให้ก่อนส่ง นะครับผมแล้วก็เฮาเช็คลิ้นขึ้นลิ้นลงเสร็จปุ๊บเฮาก็ต้องมาเทียบเสียงใหม่ นะครับผมเทียบเสียงให้มันเข้ากันเข้าคีย์ อันนี้ก็อีกเรื่องนึงเอามาลองเอาเรื่องนี้ซะก่อนสำหรับลิ้นขึ้นลิ้นลงก่อนอ่ะเสกเบิ่งลูกต่อไปบัดนี้ นี่ลูกนี่ก็ลง เขาจะเพิ่งจิกนะครับลูกนี่มันต้องใช้ไม้จิกเด้ เอาผมสิสอนจิกซะก่อนนี่ ขี้สูบไม่จีเงือง อ่าใส่ไฟให้มันอ่อนซะก่อน
ยืนอยู่นั่นแหละลูกยืนอยู่กับตานั่นแหละเด้อ
เนี่ยใส่ไฟ นะเฮ็ดจังได อ่ะเอามือแตะน้ำลาย <laughs> ขอขออภัยด้วยครับเนี่ยรีดรีด อ่ารีดขี้สูตรเนาะ อันนี้พร้อมรีด เนี่ย จิกบาดนี่ ต้องไม่เป็นไม้จิกเนาะปลายสวยๆเนี่ย จิก ปึ๊บ เนี่ย จิกลงไป ปึ๊บ กระจิกข้างในพร้อมงัดเข้าไปเลยนี่ทั้งสองฝั่ง อืม อีกแกนในจะหน่อย น้ำหนาวครับพี่น้องนะ วนไฟอีกเพื่อปิดปิดหูที่จิกนี่มันจะมีเป็นเป็นกันเป็นกันอยู่ อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเลย อ่าปิดหูไว้ ปึ๊บ นะประมาณนี้เรียบร้อยเป่าเบื้องมานี่แห้งสีแน่น ในลูกนี่ก็ลงนะครับ มันวือวาวือวา น่ะเขาก็ต้องลนไฟ ดึงออกมา แม่มันเนี่ย มันอาจจะลง ไฟไฟ นะครับผมอืม ประมาณนี้ ปึ๊บ คนใส่ไฟ คลิปนี้ก็อาจจะโดนในจังน้อยนะครับผม นะครับเนี่ย ขี้สูตรพอละลายแล้วเข้ากับ จิกมัน จิกขึ้นมานะครับผม ปึ๊บ นะ จิกขี้สูตรขึ้นนะครับเพื่อสิดึงลูกแคนออก ปกติแล้วเขาต้องได้ถอดขานะครับผม แต่ว่าผมสิบ่ถอดขี้คร้านมัด เซ็กเสร็จก็สิไปส่งลูกค้านะครับดวงนี้ นะ ว่ามันสิได้ถอดซะบ่ลูกนี่ เอาลองเบิ่งสิได้ถอดบ่ต้องดันเบิ่งก่อน น่าจะได้ถอดนะครับลูกนี้เนาะ น่าจะได้ถอดเนาะ ผมว่าสิบ่ได้ถอดก็ได้ถอดที่เขา นะถอด เช็ค อ่า จำเป็นนะครับต้องได้ถอด ถอดแล้วก็ต้องได้มัดใหม่อีก คลิปก็สิยาวนิดจักหน่อยนะครับผม นะ ถอดถอดถอด ถอดค่านะครับ เนี่ย ที่การถอด สำหรับ คนอยู่บ้านนะครับบ่อยากส่งแคนมาซ่อมก็สามารถ เช็คเองได้เลยถอดแล้วก็ใส่ลม ใส่ลมดัน ดันขึ้นดันลงแนมเบิ่งว่ามันลงก็ดูดขึ้น คันมันขึ้นก็เป่าลง ห้ามเป่าแห้งนะครับคอยดันลงดันลงทีละหน่อย เนี่ยมันก็สิได้เอง แต่ระวังตอนถอดเข้าถอดออกนั่นล่ะระวังขี้สูดมันติดลิ้นอันตราย ติดลิ้นปุ๊บนี่เอ้ย งานเข้าเจ้าเดี๋ยวต้องได้ส่ง ส่งมาให้ผมเช็คเด้ ผมมา ล้างลิ้น เข้าใหม่ลางเทื่อก็ลิ้นมันติดขี้สูดก็ต้องได้เปลี่ยนลิ้นใหม่ แล้วแต่ละกรณี นะถอดครับอันนี้ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย นี่ครับ มาเป่าเบิ่งครับผมมันเป็นยังไงบ้าง ให้มาวือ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 เฮาแนมเบิ่ง อ่าลิ้นตัวนี้อาจจะขึ้นเฮาก็เป่าลง อ่ามันลงเกินไปเฮาดูดขึ้นห้ามใส่ลมแรง ลิ้นตัวนี้เพิ่นก็แต่งมาบ่ดีอีกแล้วนะครับผม เพิ่นบ่เฮ็ดให้แต่แรกตอนขูดเพิ่นบ่ค่อยขูดให้มันลิ้นเสมอกัน แล้วก็ใช้มือแต่งบ่คัก นะ มันอาจสิบ่เสมอกันคันลิ้นบ่เสแจบกันเสมอกันนี่จบเลย ดูดเข้าดูดออกเฮ็ดจั่งใดก็บ่ เสียงบ่เสมอกันนะครับ ในกรณีสำหรับแคนดีๆดูดขึ้นปุ๊บคันลิ้นลงนะเสียงกริบเลยครับเสียงคักเลย เนี่ยในกรณีที่อ่ะไรทำไรอ่ะเอาไปก่อน นี่ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว มันเสมอกันแล้ว เป่า แหน่บ่เอาดันเข้า ระวังขี้สูดนะครับ ระวังขี้สูดเขาลิ้น นะสำหรับมือใหม่ผู้อยากส่งมานะครับ คันคิดว่าแคนเจ้าของเนี่ยมันเป็นแคนสั่งตัดอย่างดีแล้วเราสามารถถอดออกมาเนี่ยดูดขึ้นแป๊บเดียวนี่เสียงเสมอกันกริบอันนี้มันลิ้นมันบ่คักมาตั้งแต่ช่างเพิ่นเฮ็ดนะครับช่างในหมู่บ้านเพิ่นเฮ็ด อันนี้แหละของแคนมันก็อยู่จั่งซี้แหละมันอยู่นำลิ้น เวลา ลิ้นขึ้นลิ้นลง คันว่าแคนดีเราก็สามารถเช็กเองได้ง่ายดูดขึ้นปึ๊บนี่จบเลยบ่ต้องเอาไม้ไปงัดไปหยังนี่แหละครับผมข้อดีมัน สิประมาณนี้ นะสูบเข้าแล้วเป่าเบิ่งบัดนี้อย่าเพิ่งจิก อ่ะ น่ะโอเคเอาปิดเลยครับใส่ไฟจักหน่อย แหม ปิดครับบัดนี้ ไฟก็มาดับครับปกติก็ใช้ไดไดเป่าผมเป่า ใส่ความร้อนเป่าขี้สูด เพิ่นก็สิสะดวกกว่า ง่ายกว่านะครับนี่ ปิดลงไป ยามหนาวนะครับผมขี้สูดก็สิแข็ง หาลองเป่าเบิ่ง เห็นบ่มันสิบ่วือวาวือวาเพราะว่าเราดูดขึ้นแล้วลิ้นมันลง นะ อ่าเป่าใส่ลูกลาตัวน้อย น่ะตัวนี้ลงอีกแล้ว คันคันเพิ่นแต่งลิ้นมา แต่งลิ้นมาแต่แรกน่ะมันบ่เสมอกันน่ะลิ้นมันก็สิเที่ยวลงเที่ยวขึ้นอยู่เนี่ย สำหรับแคนคนซื้อแคนราคาถูกไปเนี่ยนี่แหละ มันเจ้าก็ต้องรับผิดรับ อันนี้ให้ได้รับลิ้นขึ้นลิ้นลงนี่ให้ได้เพราะว่าแคนเจ้าต้องนองแน่นอน <laughs> มันเป็นแคนคนเฮ็ดมามันลิ้นบ่เสมอกันนะครับต้องเข้าใจถ้าเบิ่งเด้อผมสิเป่าให้ฟัง ไปบอกเป่าไปบ่แต่เด้แต่เด้เป่าออกไปนี่แต่แต่ว่ากลับขึ้นมานี่เด้เห็นบ่ลิ้นมันบ่เสมอกัน น่ะตัวนี้ยังบ่ยก เนี่ยตัวนี้ยกอีกแล้วเนี่ยเราก็ต้องลนไฟ ลนไฟแล้วก็ต้องมายกใหม่ เนี่ยคันว่าแคนมันเพิ่นตั้งสูตรมาแต่แรกอะ มันบ่คัก มันก็สิเป็นจั่งซี้นะครับผม ยกปึ๊บยกอยู่ที่แรกมันนิ่งปั๊บเป่าไปจักหน่อยลิ้นมันก็มูบลงคือเก่า อ่ะอ้วนทำไรเนี่ย เนี่ย เนี่ย แต่ว่า เรายกจั่งซี้ปึ๊บไปแล้วมันก็ ก็โอเคเสียงมันก็สิดีกว่า มันสิเข้าคีย์กว่านะครับผม เช็กให้เพิ่นก่อนส่งนะครับยกลิ้นให้เพิ่น ปึ๊บ ถอดออกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นลูกล่านะครับผมล่าหน่อย อ่าเป่าเบิ้ง เนี่ยตัวนี้ลิ้นมันเงื้องเห็นบ่นี่ ลิ้นเงื้องนะครับ ตัวนี้ลิ้นเงื้องเฮ็ดจังไดมันมันขึ้นเป่าลงใส่ลมดันลงนะครับ นะครับผมย่าตัวเนี้ยมันเงื้องเกินไปนี่ในกรณีนี้เขาต้องใส่ไม้เสริมนะครับ ไม้คินลิ้นนะครับเขาเรียกว่าไม้คินลิ้นหรือไม้เสริม ไม่ใส่ละไม้เสริมไปใส่ละ ไม้คินลิ้นจะไปใส่ละโอพี่ เนี่ยครับผม แล้วก็ดันมันลงจะหน่อย อ่าตัวนี้ต้องใส่มือแต่ง คอยงัดเขาด้านข้างตัวนี้ขี้ปึกสิออกนะครับอันตรายตัวนี้ต้องได้ปึกไหม นี่นะครับผมลิ้นมันบ่เสมอกันมันก็สิแต่งยาก อ่าต้องได้แต่งใหม่อีก คอยแต่งนะครับผมคอยงัดลิ้น น่ะ จะได้แล้ว เป่าเบิ้ง เห็นบ่ลิ้นมันเสมอกันมันสิเป่าออกกับเสียงเดียวกันดูดเข้ากับเสียงเดียวกัน น่ะเห็นบ่มันแต่แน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 ่ลิ้นมันเสมอกัน กันว่าลิ้นหมูปุ๊บเนี่ยมันสิเว่อเว่เว่เว่อ่ะผมสิเฮ็ดลิ้นหมูเด้อผมสิเป่าแฮงๆ อ่ะผมสิจิ้มลิ้นลง อันนี้อาการลิ้นหมูมันจะเป็นจังซี่ เนี่ย มันจะเว่อว่าเว่อว่าจังซี่แหละครับ ประมาณนี้ เฮ็ดจังไดดูดขึ้นอันดับแรกดูดขึ้นซะก่อนคันดูดบ่ขึ้นดูดจังไดก็ดูดบ่ขึ้นจังเอาไม้งัดนั่นคือขั้นตอนสุดท้ายจังใส่นี่อ่ะดูดขึ้น ขึ้นแล้วเด้เรียบร้อย นั่นลิ้นเสมอกันแล้วประมาณนี้ เฮาบ่ต้องใส่ไม้เสริมก็ได้เห็นบ่ มันสิเฮ็ดให้ขี้ปึกบ่ออกนำเนี่ยครับมันก็และอีกอย่างหนึ่ง ลิ้น ห้องลิ้นนี่มันสิบ่เบี้ยวบ่หยังเวลาเฮางัด เฮาดูดขึ้นนี่มันสิใส่ลมเฮาเอาคือเฮาเป่าเฮ็ดจั่งใดที่แรกแคนมันบ่ลงลมเฮาเป่าเองมันก็ลงบัดนี้เฮาใส่ลมเฮาดูดขึ้นขี้ปึกมันก็สิบ่ออก น่ะจำไว้เลยนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายจั่งใส่นี่ นะมันมีหลายขั้นตอนเป่าเบิ่ง โอเค เก็บ อันเข้าระวังขี้สูด นะงัดขี้สูดออกก่อน ปึ๊บ แหมมันต้องได้เช็ค ลูกได้ลงเราก็ต้องเช็คนะครับ นะเอาเบิ่ง นะบ่ลงแล้วปิดบัดนี้ ปิดขี้สูตรจิกนะครับ ปิดขี้สูตรลงแล้วก็ใส่ไม้จิกนี่ บ่ให้มันฟาวบ่ให้ลมมันออกจากขี้สูตร นะครับคันยามหนาวจั่งซี้เราก็ต้องใช้ เตาใช้ไฟ คันว่าจิกเลยมันก็มันก็บ่แน่นขี้สูตรมันแข็งโต ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ สำหรับเคสฝึกหัดนะครับอันนี้บ่แม่นแคนของผมเฮ็ดเอง อ่าแต่งให้ลูกมันเสมอกันลูกมันเบี้ยวก็หมุน ใส่มือหมุน เนี่ยเบิ่งท้ายมันนำอย่าให้มันโผล่ให้มันเสมอกันกับลูกอื่น อ่าเรียบร้อย อ่าต่อไปก็ทำการมัดปลายให้ลูกค้า พร้อมจัดส่งนะครับผมเช็คเบิ่งใส่ลมเบาๆนี่นี่นี่ในกรณีนี่ เออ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 เอาหาอีกต้องได้เช็คอีกเลยครับยังบ่ละเอียดเด้เนี่ย หาจั่งใดใส่มือคอยแตะ นี่เจอแล้ว เราคอยแตะเลยนี่ คันลูกใด มันแตะไปแล้วมันมันบ่ถูกลูกมันน่ะนะ มันก็สิบ่เป็นหยังนี่คือจั่งซี้ เนี่ยมันมันเว่อๆๆอยู่คันลูกใดมันถูกมันมันสิเป็นจั่งซี้ เห็นบ่มันตื้อๆๆคือเราแตะคือเราแตะลูกนั้นแตะลิ้นนั้น มันสิตื้อๆๆๆโลดเนี่ยเห็นบ่นี่ อันนี้คือ ใช้ลมดูดเข้าอันนี้คือมันเงื้องลิ้นลิ้นมันขึ้น ขอดออกมาดันมันลง นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมสิแต่งแคนก่อนนะครับเดี๋ยวสิไปส่งลูกค้ามันอยู่บ่ทันขนส่งเพิ่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจสิเว้าแบบว่า บ่เป็นทางการนะครับผมอ่าก็สิมาเป็นความรู้สำหรับคนมือใหม่ นะครับอยากซ่อมแคนเองนะครับผมนะก็สิประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะครับผมท่านใดมีแคนอ่าอยากให้ผมซ่อมก็สามารถส่งมาได้แต่ว่าต้องคุยกับผมก่อนว่าเป็นแคนของช่างใดนะครับผมเป็นแคนราคาเท่าใดราคาแคนเก้าร้อยเก้าสิบราคาพันห้า ผมก็บ่อยากซ่อมปานใดเพราะว่าหยังมันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันบ่อยู่เจ้าส่งมามันก็ลงคือเก่าคันว่าเออแคนสองพันห้า สามพัน สองพันห้าขึ้นจั่งซี้ผมรับซ่อมอยู่เพราะว่าหยัง ช่างเพิ่นเฮ็ดมาน่ะมันลิ้นมันสิดีกว่าเราก็แต่งแคนง่ายแต่งเสียงง่ายนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะครับผมอ่าเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ